Score two four. Number one from Thailand, Worapatsorn, serve.
ทำไมหนักจริงนี่กินแกไม่ลง อืมแม่น่าจะได้ครับ อืมก็เหมือนมันจะออกครับแต่ว่าไม่มั่นใจครับยื่นมือไปรับไว้ แต้มนี้เป็นของญี่ปุ่นครับห้าต่อสอง
Japan score for this one, five two.
โอ้โหเนี่ยครับถ้าไม่หนักจริงกินแกไม่ได้จริงบอกแล้วต้องตีครับ แต่ต้องวางให้ขาดและวางให้เนียนจริงๆครับถึงจะได้ของแก อ่า
Fantastic spike. Thailand score three five.
ถ้าแก้บอลหรือวางบอลธรรมดานี่โอ้โหญี่ปุ่นนี่เก็บได้หมดครับ
Tanaratha serve.
นี่ครับวางบอลลงด้านหลังครับได้แต้มนี้ครับ
Nice pass to number two, Japan. Murakami. Japan score six three.
นี่ครับตีแรงเลยครับตอนนี้ไม่สนใจบล็อกแล้วครับ เอาอย่างนี้มีโอกาสได้แต้มสูงครับหกต่อสี่ครับตอนนี้
Plenty of spike down there. Thailand score four six. Number one from Thailand, Worapatsorn, serve.
น้องเอ น้องเอครับวรพัฒน์สอนมาเลขหนึ่งครับจะเสิร์ฟ อ้าวไม่ข้ามลูกนี้ครับพยายามยกให้ข้ามครับมันแก้ครับแก้ไม่ได้ติดเน็ตครับเอาแล้วไทยไล่มาเป็นห้าต่อหกครับ
Five six for Thailand. Worapatsorn, serve.
ทีมชาติไทยครับวรพัฒน์สอนหมายเลขหนึ่งครับจะได้เสิร์ฟต่อ แม่ตีทับเน็ตลงครับลูกนี้ครับ เจ็ดต่อห้าครับ
Seven five for Japan. Number two from Japan.
ก็
Serve.
ทีมชาติไทยก็ไล่จี้ขึ้นมาครับญี่ปุ่นก็พยายามจะหนีครับหนีได้ไม่ได้ เอาแล้วครับออกครับเอาแล้วตีจีจี้ไล่เข้ามาครับตอนนี้ แต่สูสีคู่ขี้ขึ้นมาครับตามมาที่หกต่อเจ็ดครับหายใจลดต้นคอแล้วครับตอนนี้
Out for this one, Thailand score six seven. Number two from Thailand, Tanaratha, serve.
แรงเกินไปครับตรงนี้ครับออกด้านหลังไปฮะเอาแล้วแต้มของญี่ปุ่นครับ แปดต่อหก
Eight six for Japan.
วางไม่ เนียนครับตรงนี้ครับแต่ญี่ปุ่นพลิกตัวมารับไม่อยู่ครับลูกสลับโดนมือออกไปเอาครับไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดครับตอนนี้
Nice time for this one. Thailand score seven eight.
จะทันหรือไม่ทันครับจะทันหรือไม่ทัน อืมยังไม่ยอมครับตีลงจุดกึ่งกลางครับกลางจุดเต็มใจทีเดียว
Murakami foul space and spike down. Japan score nine seven.
เก้าต่อเจ็ดครับ นี่ครับตีเอาบล็อกครับตีทับบล็อกออกไปเอาครับไล่มาเป็นแปดต่อเก้าครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยก็เกาะไปหลังไว้นะครับเกาะติดหลังครับตอนนี้ไม่ยอมให้ทิ้งห่างครับญี่ปุ่นก็พยายามจะตีจากก็ยังไม่ได้ครับ โอ้ ครับเอาแล้วครับเท่าแล้วตอนนี้ครับเก้าเท่าครับตีเสมอได้ครับเอาแล้วฮะ
Nine all. Number two from Thailand, Thanarattha, serve.
เอาละครับตีเสมอได้ครับดูว่าใครจะแซงก่อนครับใครจะแซงนำไป อ่าตีกะ ล็อกเส้นครับลูกนี้แต่ไม่ข้ามครับติดเน็ตซะก่อน
Ten nine for Japan.
ทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นนำเป็นสิบต่อเก้าครับตอนนี้ โอ้ลงครับตรงนี้ลงครับลงในสนามเลยครับไม่ลงที่เส้นครับในสนามก็ลงครับตรงนี้เอาละครับทีมชาติไทยตีประกบเสมอเป็นสิบเท่ากันครับตอนนี้
On the back for this one, ten all.
เป็นช่วงกลางของเกมครับตอนนี้สิบเท่ากัน ใครจะขึ้นสิบเอ็ดก่อนครับ นี่ครับไล่เส้นโอ้โหแต่ออกครับตรงนี้พยายามจะไล่เส้นครับออกประมาณคืบเลยครับเอาครับญี่ปุ่นได้แต้มนี้ครับสิบเอ็ดต่อสิบครับเวลาเข้าสู่
Serve off for this one. Japan score eleven ten. Technical timeout.
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางโรงเรียน สตรีภูเก็ตครับโดยท่านผอ.อุเทนจิตสำรวย วันนี้ส่งนักเรียนมาร่วมด้วยช่วยกันครับ เป็นเจ้าหน้าที่ ฝ่ายสนามกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดครับในกีฬา Asian Beach Games ครั้งนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียว เอาครับหมดเวลา หมดเวลานอกทางเทคนิคครับหมดเวลานอกทางเทคนิค เอามาดูกันต่อครับทีมชาติไทยต้องการเซตนี้ครับเพื่อจะปิดแมตช์ให้ได้เพราะเซตแรกนั้นชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด นะครับ เซตนี้จะต้องเอาให้ได้ครับเพื่อไปดำเนินในเซตที่สามส่วนทางญี่ปุ่นก็ต้องเอาเซตนี้ให้ได้เช่นเดียวกันเพื่อจะยื้อไปถึงเซตที่สามให้ได้ นี่ครับวางบอลทะแยงครับโอ้โหไล่เน็ตครับตรงนี้ลงในสนามด้วยครับญี่ปุ่นขยับไม่ขยับตัวแล้วครับตรงนี้
Nice shot for this one, eleven all.
สิบเอ็ดเท่ากันครับ ธนรัฐาครับจะเสิร์ฟหมายเลขสอง นิดเดียวครับโดนปลายมือครับ ลูกมันแล้ว มันเร็วด้วยครับญี่ปุ่นตีลูกนี้ได้ดีครับ
Nice shot from Japan, twelve eleven.
สูสีคู่ขี้กันอยู่ครับสิบสองต่อสิบเอ็ดครับ ใครจะฉีกหนีได้ก่อนก็ต้องรอดูครับ อืมครับแพ้ลูกนี้เร็วจริงๆครับญี่ปุ่นนี่ไม่รู้สักหนุมานมาหรือเปล่าครับโอ้โหคล่องแคล่วเหลือเกินครับแต่ลูกนี้เดาทางผิดครับ ทีมชาติไทยวางได้สวยครับสิบสองเท่า
Just on the line for this one, twelve all. Number one from Thailand, Vorapat Son, serve.
แม่ ลูกนี้ครับ จิ้มมาด้านหลังครับนี่ครับความคล่องแคล่วว่องไวของญี่ปุ่นครับ
Lovely tap for this one. Japan score thirteen twelve. Number two from Japan, Murakami, serve.
สามสิบสองครับ อืมจะเสิร์ฟวางหยอดตรงหน้าครับ วรพลสอนไปไม่ทันครับลูกนี้ครับ สิบสี่ สิบสอง เอาแล้วครับญี่ปุ่นจะเริ่มฉีกห่างเป็นสองแต้มครับตอนนี้ อืมแม่ ลูกนี้น่าเสียดายครับหมายเลขสองครับ มูรากามิน่าเสียดายเลยครับจับได้แล้วครับแต่ว่าแหมน้ำหนักมันแรงแล้วก็ออกด้านข้างไปครับแม่
Out for this one, Thailand score thirteen fourteen.
ไล่ตี มาครับ
Number two from Thailand, Tananatha, serve.
สามสิบสี่ครับ นี่แหละครับวางบอลของญี่ปุ่นครับแม่ วางลงท้ายคอร์ตครับสิบห้าต่อสิบสามครับญี่ปุ่นนำอยู่
To the corner, Japan score fifteen thirteen.
มูรากามิครับจะได้เสิร์ฟครับหมายเลขสอง ขอโทษครับเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งครับ ยาบากุชิครับ จะได้เสิร์ฟ แรงเกินไปครับตรงนี้ครับออกครับ แต้มไล่มาเป็นสิบสี่สิบห้าครับทีมชาติไทย
fourteen fifteen for Thailand. Number one from Thailand, Worapat Son, serve.
อืมติดบล็อกแต่มันลูดลงตามแขนของฝั่งไทยครับ สิบหกต่อสิบสี่ครับเอาละครับ เริ่มจะ ได้แต้มนำขึ้นไปเป็นสองแต้มเลยครับตอนนี้ญี่ปุ่นครับ โอ้โหเอาละครับญี่ปุ่นได้อีกหนึ่งแต้มเป็นสิบเจ็ดต่อสิบสี่ครับตอนนี้ ต้องเบรกครับขอเวลานอกครับ ทีมชาติไทย เอาละครับสัญญาณนกหวีดเวลานอกของทีมชาติไทยหมดแล้วครับ ญี่ปุ่นนำอยู่สามแต้มครับสิบเจ็ดต่อสิบสี่ ถ้าไม่อยากเล่นเซตสามจะต้อง บุกเกมให้ได้ครับทำแต้มกวดให้ทัน ญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันครับต้องการอีกสี่แต้มครับเพื่อจะมีเซตที่สาม โอ้ย แหมสุดยอดจะลุกมาวิ่งไล่ต่ออีกครับแต่ไม่ทันนะลูกนี้ โอ้โหญี่ปุ่นครับ สู้ทุกเม็ดเด็ดทุกขั้วจริงๆครับแม่
Fifteen seventeen for Thailand. Number two from Thailand, Thanaratta, serve.
ไล่มาครับสิบห้าต่อสิบเจ็ดครับจะได้อีกไหมครับทีมชาติไทย โอ้ยครับลงบนเส้นอีกครับแม่ แม่ครับลงบนเส้นครับลูกนี้ครับสิบแปดต่อสิบห้าครับ
That's on the line for this one. Japan score eighteen fifteen.
อืมแม่เร็วแต่ไม่ทันครับลูกตีแรงนี่ครับต้องเล่นลูกหนักครับลูกเบานี่กินใจยากครับ ไล่มาครับสิบหกต่อสิบแปด
Sixteen eighteen for Thailand.
โอ้ยเอาละครับสองแต้มที่หนึ่งไทยครับสิบเจ็ดต่อสิบแปดครับบอกแล้วว่าแม่ถ้าเร็วเป็นประหลอดก็ต้องเล่นแรงๆนี่ครับมา มามัวหยอดอยู่ไม่ได้กินกันแน่ครับเร็วเหลือเกินครับญี่ปุ่นสองคนนี้นะครับ
Thanaratta spike down. Thailand score seventeen eighteen.
ต้องขอเวลานอกเบรกเกมนะครับญี่ปุ่นครับมาจี้มาจะทันเหมือนกันนะครับเหลืออีกแต้มเดียวครับไทยจะตามทันนะญี่ปุ่นนำอยู่ครับสิบแปดต่อสิบเจ็ดตอนนี้ เอาครับหมดเวลานอกครับ ทีมไทยต้องตามอีกหนึ่งแต้มเพื่อตีเสมอครับ
Number one from Thailand, Worapat Son, serve.
นี่ครับแม่ได้ตบฉีกครับแม่ไม่มีเสียเลยครับแบ็คขวาเนี่ยไปลงมุมทะแยงครับขึ้นเป็นสิบเก้าต่อสิบเจ็ดครับตอนนี้
Next point for this one, Japan score nineteen seventeen.
นี่ครับต้องมีอย่างนี้ครับมีหนักมีเบาถ้าเบาก็ต้องให้เนียนอย่างนี้ครับถึงจะได้แต้ม ญี่ปุ่นไวจริงๆครับ ไล่มาเป็นสิบแปดต่อสิบเก้าครับ
eighteen nineteen for Thailand, number two from Thailand, Thanaratta, serve.
โอ้ ยจุดเกรงใจครับติดเล่นนิดนึงก็เอาละครับทีมชาติไทยไล่มาทันที่สิบเก้าเท่าครับ
Nice serve for this one, nineteen all.
ลงจุดเกรงใจพอดีครับลูกสักครู่ นี่ครับแหมวางผ่านบล็อกไปอีกครับขึ้นแท่นครับเป็นสิบยี่สิบต่อสิบเก้าครับ
twenty nineteen for Japan. Set point.
โอ้ ลงบนเส้นครับตรงนี้โอ้แลกกันหลายช็อตครับโอ้โหทำให้ตัวเตรียมอยู่เตรียมไปเตรียมไปเตรียมอยู่ครับและแต้มนี้ก็เป็นของทีมชาติไทยครับได้ตีเสมอได้ยี่สิบเท่าครับ
Just on the line for this one, twenty all, deuce.
ดิว ไม่ได้ครับวรพัฒน์สอน ตีลูกนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
Thailand score for this one, twenty-one twenty. Number one from Thailand, Worapasorn, serve.
ได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้ก็ขอแต้มเดียวครับ สุดยอดครับนี่วางลงท้ายก่อนครับญี่ปุ่นเราทำถึงแต้มเป็นของไทยและไทยก็ปิดเซตนี้ได้ด้วย
Thailand won this set with a score twenty-two twenty.
The final result of this match, Thailand won two to zero set.
ก็เรียกว่าใจหายใจคว่ำครับสำหรับทีมชาติไทยครับ เราต้องปรบมือให้กับทีมชาติญี่ปุ่นด้วยครับแหมมาสู้ได้ได้สนุกจริงๆครับ ตัวไม่โตครับตัวเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าความคล่องแคล่วว่องไวนั้นสูงมากทีเดียว
The next match will be the match between Kazakhstan and Indonesia, women match. Please round the applause for the officials and the players of Japan and Thailand.
ปรบมือให้กำลังใจครับทั้งสองทีมเลยทีมชาติญี่ปุ่นและทีมชาติไทย สู้กันอย่างได้อย่างสนุกและลุ้นตื่นเต้นครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ พลเอกยุทธศักดิ์สถิประภานะครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับที่มาเยี่ยมชมและ
อ่าได้ record อยู่เปล่า
เชียร์นักกีฬาในครั้งนี้ครับ